หวานหน่อยค่ะ
มีท่าซะก่อน อ๋อเช็ด
เช็ดโอเคค่ะรอมันเลอะใช่ไหม
อือฮะ
เช็ดเช็ดเช็ด
มันเก่า
มันนักปีนเขา
ทำไมทำแต่โอ้เซ็กซี่
อ๋อบ๊ายบาย อ๋อใครตามมาอย่างเงี้ย
อ๋อให้ตามมา
โอเคโอเคตาม
ตามมาตามมา
บ๊ายบายหรือตามมาแค่นี้ ไง ไงต่อ นักปีนเขา เย่เก่งมากค่ะเย่
เย้ เหนื่อยแล้ว ตะเอ เอาแสนดีไปซื้อของด้วยนะ
ตกนะตกนะอันนี้ ตกนะ
ไม่กลัว <laughs> ไม่กลัว
ไม่ได้